จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ กูจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรดีว่าจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไร เนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร อ่ะเฮ้ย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  อ่ะอ่ะ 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 จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เนื้ออะไร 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 อยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าทุกคนนั้นอยากกินเนื้ออะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะถึงช่องนี้นะคะ popklin popklin นั้นและไม่ใช่ popklin popklin นั้นและไม่ใช่ popklin แต่อาจจะใช่ popklin ก็ได้นะ เพราะว่าชอบกินมากเลย เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด ยกเว้นเนื้อแฮ่ Help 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 me please. จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ กูจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรดีว่าจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไร เนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร อ่ะเฮ้ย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  อ่ะอ่ะ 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 จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เนื้ออะไร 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 อยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าทุกคนนั้นอยากกินเนื้ออะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถึงช่องนี้นะคะ popklin popklin นั้นและไม่ใช่ popklin popklin นั้นและไม่ใช่ popklin แต่อาจจะใช่ popklin ก็ได้นะ เพราะว่าชอบกินมากเลย เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด ยกเว้นเนื้อแฮ่ Help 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 me please. จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ กูจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรดีว่าจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไร เนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร อ่ะเฮ้ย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  อ่ะอ่ะ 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 จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เนื้ออะไร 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 อยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าทุกคนนั้นอยากกินเนื้ออะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถึงช่องนี้นะคะ popklin ป๊อปกินนั้นและไม่ใช่ popklin popklin นั้นและไม่ใช่ popklin แต่อาจจะใช่ popklin ก็ได้นะ เพราะว่าชอบกินมากเลย เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด ยกเว้นเนื้อแฮ่ Help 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 me please. จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ กูจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรดีว่าจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไร เนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร อ่ะเฮ้ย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  อ่ะอ่ะ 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 จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เนื้ออะไร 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 อยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าทุกคนนั้นอยากกินเนื้ออะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถึงช่องนี้นะคะ popklin ป๊อปกินนั้นและไม่ใช่ popklin popklin นั้นและไม่ใช่ popklin แต่อาจจะใช่ popklin ก็ได้นะ เพราะว่าชอบกินมากเลย เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด ยกเว้นเนื้อแฮ่ Help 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 me please.
จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ กูจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรดีว่าจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไร เนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร อ่ะเฮ้ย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  อ่ะอ่ะ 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 จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เราจะใช้เนื้ออะไรดีนะเราจะใส่เนื้ออะไร เนื้ออะไร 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 อยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าทุกคนนั้นอยากกินเนื้ออะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถึงช่องนี้นะคะ popklin popklin นั้นและไม่ใช่ popklin popklin นั้นและไม่ใช่ popklin แต่อาจจะใช่ popklin ก็ได้นะ เพราะว่าชอบกินมากเลย เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด ยกเว้นเนื้อแห่ Help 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 me please. จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ กูจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรดีว่าจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไร เนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้ออะไรแล้วมันจะแซ่บเนื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะฮิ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  นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร นึกไม่ออกว่าจะใส่เนื้ออะไรก็นึกไม่ออกจะใช้เนื้ออะไร อ่ะเฮ้ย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  อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 อ่ะ